ค่ะวันนี้นะคะคณะกรรมการปปชก็มีการประชุมประจำสัปดาห์ค่ะโดยมีวาระสำคัญคือการพิจารณาคำร้องถอดถอนนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภากรณีการแก้ไขที่มาสวค่ะขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมกวปนั้นนะคะก็ยังคงปักหลักชุมนุมต่อเนื่องที่บริเวณหน้าสำนักงานปปชค่ะ โดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชทั้งเก้าคนได้ร่วมเป็นองค์คณะไต่สวนข้อเท็จจริงคดีกล่าวหาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกระทำผิดต่อหน้าที่ราชการและร้องขอให้ถอดถอนออกจากตำแหน่งกรณีนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภาที่เสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาสวซึ่งก็ได้มีการเริ่มประชุมกันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมาแล้วโดยเจ้าหน้าที่จะรายงานความคืบหน้าให้ที่ประชุมทราบก่อนที่ประชุมจะมีมติให้ดำเนินการอย่างไรต่อไปซึ่งหากพบว่ามีหลักฐานเพียงพอก็อาจจะนัดลงมติในสัปดาห์หน้าทางนี้คณะกรรมการปปชไม่ได้ใช้สำนักงานปปชสนามบินน้ำแห่งนี้เป็นที่ประชุมแต่เป็นการประชุมในสถานที่สำรองที่ทางเจ้าหน้าที่จัดไว้ให้เพื่อความปลอดภัยซึ่งจนถึงขณะนี้กลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาชนหรือกวปก็ยังคงปักหลักชุมนุมต่อเนื่องที่หน้าสำนักงานปปชโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารคอยดูแลความเรียบร้อยภายในบริเวณสำนักงาน ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะวันนี้ต้องติดตามนะคะว่าทางปปชจะมีมติชี้มูลความผิดนายสมศักดิ์เลยหรือไม่ค่ะรวมไปถึงนะคะกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีการระบุนะคะว่าจะมีการปิดล้อมชัตดาวน์ปปชนะคะซึ่งต้องติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดในขณะนี้นะคะคุณปรินันท์คุณธนวัฒน์ค่ะ